ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาที แล้วเขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องค์ชายหกเป็นอย่างไรบ้างนะ ดูไม่ออกนะสิ เหมือนยังไม่ฟื้นคืนสติ แต่อาการดูบาดเจ็บแท้ เราจะทำยังไงต่อไปดี นั่นสิ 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 พวกเราได้ยินมาว่าแม่หญิงเชี่ยวชาญเรื่องการรักษายิ่งนัก ขอให้ท่านช่วยดูทีเถิดขอรับ พวกท่านเชี่ยวชาญกว่าข้าเยอะ ข้าไม่บังอาจรบกวนหรอก เกิดอะไรขึ้น องค์ชายหกถูกวางยามิหนำซ้ำพิษยังกระจายเร็วมาก ถึงจะช่วยชีวิตตอนนี้ ก็คงไม่กลับเป็นปกติเหมือนเคย อาหลี อาหลีอย่ากังวลไปเลยนะ ที่นี่มีหมอตั้งหลายท่านนะ ก็ ก็ ก็นั่นสิ เออ มีหมอตั้งเยอะตั้งแยะ ข้าจะกังวลอะไร เรารอกันอยู่ที่นี่แหละเนาะ ดูจากสถานการณ์แล้ว น้องชายหกอาการสาหัสนัก ใครเป็นคนทำกัน เกิดอะไรขึ้นกับเขา เราตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครว่าอะไรบ้างเลย เออคือข้าน้อยไม่ทราบพะยะค่ะ อาการเช่นนี้ช่างแปลกยิ่งนัก พวกเราไม่เคยพบเจอมาก่อนเลยพะยะค่ะ แต่บางทีเราอาจจะหาทางทำให้องค์ชายฟื้นขึ้นมาได้พะยะค่ะ ไร้ประโยชน์ พวกเจ้าช่วยอะไรข้าได้บ้างฮะ ไม่รู้ก็ทำให้รู้สิ รักษาองค์ชายหกให้หายให้ได้ พระพระพะยะค่ะ อย่ากังวลไปเลยเพคะฝ่าบาท องค์ชายหกถูกโอ๋จนเคยชิน ช่วงเวลาไม่กี่วันนี้ เขาถูกขังมีชีวิตยากลำบาก เลยไม่ชินจนล้มป่วยหรือเปล่าเพคะ พวกลูกๆของข้าล้วนทำแต่ให้ข้าหนักใจ เสียงดังอะไรกันนะ ข้าปวดท้อง ท่านพ่อในที่สุดท่านก็มา ทูลฝ่าบาท องค์ชายฟื้นแล้ว อาการดีขึ้นมากแล้วพะยะค่ะ จริงด้วยขอรับ อืม ข้ามาดูอาการเจ้า ตอนนี้เจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้ากินโจ๊กไป หลังจากนั้นก็ปวดท้องมาก เออข้าไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ขอรับท่านพ่อ ไม่ใช่ข้าจริงๆ ท่านพ่อเชื่อข้านะ ข้า เออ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 องค์ชายหก ลูก ฝ่าบาท องค์ชายหกสิ้นลมแล้วพะยะค่ะ อะ อะไรกันนะ ตายแล้วเลยเร็วจัง กำจัดเสี้ยนหนามไปได้แล้วอีกหนึ่ง ทีนี้ก็เหลือแค่นางเลิ่งลี ลูกค่ะ ลูกค่ะ เหตุใดจึง ฝ่าบาท <coughs> ฝ่าบาท อาการป่วยขององค์ชายหกดูเหมือนจะถูก วางยาพิษจากแมลงพะยะค่ะ ข้าทราบมาว่าแม่นางเหยียนเชี่ยวชาญเรื่องวางยาพิษ และแผลบนใบหน้าขององค์ชายสี่ก็มาจากนางพะยะค่ะ <coughs> และการตายขององค์ชายหกเกรงว่านางอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องพะยะค่ะ ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าเข้าวังมากับองค์ชาย หวังจะมาเข้าเฝ้า ไม่รู้เรื่องขององค์ชายหกเลยแม้แต่น้อย อีกอย่าง ข้าไม่เคยแม้แต่ที่จะอยู่ใกล้เขาด้วยซ้ำ เรื่องนี้ข้าบริสุทธิ์ ขอให้ท่านตรวจสอบด้วยเถิด นั่นสิ ท่านพ่อ นางจะทำเรื่องเช่นนี้ไปทำไมกัน ข้ามิบังอาจพูดจามั่วๆ แต่แม่นางเคยใช้ยาพิษจนทำให้องค์ชายสี่บาดเจ็บมาแล้ว พวกเจ้า <coughs> ฝ่าบาทไม่ค่อยสบาย อย่าโมโหไปเลยนะเพคะ ไม่เช่นนั้นร่างกายจะทรุดเอาข้า <coughs> วันนี้พวกเจ้าไม่รอดแน่ องค์ชายหกป่วยหรือ สองคนนั้นผ่านมาพอดี ข้าจะหาโอกาสให้พวกเขา แอบหนีออกมา เจ้าไปที่โรงพยาบาล แล้ว แอบทำนะ อย่าให้ใครเห็น เจ้าค่ะนายหญิง ระวังมีแผนการ ที่จริงแล้วนางหมายถึงเรื่องนี้เองด้วย จะยอมให้นางทำเช่นนี้ไม่ได้ ต้องหาทางจัดการให้ได้ ฝ่าบาท อย่ากังวลไปเลยนะเพคะ ข้าจัดการแทนท่านเอง ฝ่าบาท เรื่องขององค์ชายสี่ข้าอธิบายได้นะเพคะ บอกทุกคนที่นี่ดูเหมือนจะเป็นพวกของนาง มีแค่ฮ่องเต้เท่านั้นที่ช่วยข้าได้ แต่เขาดูเหมือนจะล้มพับไปตลอดเวลา แถมขอบตายังค้ำ ดูท่าทางอิดโรยมาก <coughs> เดี๋ยวนะ อาการป่วยของฮ่องเต้ เกี่ยวข้องกับพระสนมหลิวนี่ ข้ารู้ว่าท่านไม่ค่อยสบาย ท่านเชิญหมอมาดูอาการ แล้วพักดีกว่านะเพคะ เมื่อท่านหายดีแล้ว ข้าจะมาอธิบายให้ท่านฟังเอง เจ้ากำลังบอกว่าข้าดูแลฝ่าบาทไม่ดีงั้นหรือ ข้าไม่บังอาจหรอกเพคะ เพียงแต่รอให้อาการของท่านดีก่อน จะอธิบายต่อก็คงไม่สายเพคะ ท่านพ่อแข็งแรงมาตลอด อยู่ดีเหตุใดร่างกายจึงอ่อนแอเช่นนี้ ดูท่าทีของนาง แล้วต้องมีอะไรแน่ๆ เสด็จพ่อ ข้าว่านางต้องวางแผนทำอะไรอยู่แน่เลย เราเชิญหมอมาดูเถอะขอรับ นางเลิ่งลีกล้าดียังไงที่จะหนีไปนะ ไม่ได้ จะให้หมอคนอื่นมาไม่ได้ จับตัวแม่นางเหยียนไป ให้ข้า เดินหมากได้ดี ท่านหมายความว่าอย่างไร เดินหมากครั้งนี้ ไม่ทำอะไรก็กำจัดฝ่ายตรงข้ามได้ ไม่ต้องผิดอะไรเลยนะเนี่ย เจ้าเดินมาไกล ตั้งใจจะมาร่วมมือกับข้า ข้าจะให้เจ้าเห็นว่าข้าไม่มีความสามารถได้อย่างไร อีกอย่างหมากตัวนี้ ที่เจ้าไม่รับว่าเป็นหมากหรอก ท่านยังมีแผนอีกหรือ <laughs> ธรรมดานะ นี่แค่เริ่มต้นเอง ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยังไม่มีใครมาเอาตัวพวกเขาไปอีกหรือขอรับ เป็นบ้าไปแล้วหรือ ขอให้ท่านพิจารณาให้ดีก่อนเถอะ ท่านออกคำสั่งด้วยตัวเอง เสด็จพ่อยังไม่ได้พูดอะไรสักนิด เสียงดังโหวกเวกโวยวายไปหมด ท่านพ่อไม่ใช่ข้าจริงๆนะขอรับ องค์ชายหกหรือเจ้ายังไม่ตายหรือ ได้โปรดพิจารณาดูอีกทีเถิดขอรับ นั่นใช่เจ้าใช่หรือไม่ ได้โปรดเถิดฝ่าบาท เจ้า ออกไปเถอะ ฝ่าบาท ฝ่าบาทมาเร็วเข้า แย่แล้ว หากไม่รีบ ออกจากสองคนนี้ ข้าจะแย่เอาได้ ข้าต้องแสดงบ้างแล้วล่ะ พระมเหสีเสด็จ พวกเจ้านี่มันไร้ประโยชน์ พาตัวฮ่องเต้พักผ่อนเร็วเข้า อยู่ๆองค์ชายหกก็จากเราไปเช่นนี้หรือ เพคะพระมเหสี หมอบอกว่าการตายของเขาเกี่ยวข้องกับองค์ชายห้าและภรรยาของเขาเพคะ แล้วพวกหมอพวกนั้นกล้าดียังไงมาใส่ร้ายป้ายสีเขาโดยไม่มีหลักฐาน ข้าจะให้คนไปตรวจสอบ แต่ เอาละตามนี้ เจ้าไม่ต้องพูดให้มากความ เจ้าต้องจัดการเรื่ององค์ชายหกต่อ กลับไปเถอะ เพคะ เช่นนั้นข้าขอตัว พี่น้อง ของสามีข้าล้วนตายกันตั้งแต่อายุอย่างน้อย องศาคณาญาติตายไปหมด ข้าจะปล่อยให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นมิได้อีก ถึงวันนี้เราจะรอดมาได้ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันน่าสงสัยอยู่ เชิญองค์ชายห้าและแม่หญิงพักผ่อนที่ตำหนักนี้ก่อนได้เพคะ องค์ชายหกเพิ่งจากไป หากท่านอยู่ตำหนักใหญ่ ฮ่องเต้กับพระมเหสีใหญ่คงวุ่นวายใจ ถ้าเช่นนั้นขอรบกวนเจ้านำทางไปที ไร้ประโยชน์ เรื่องแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้ จัดการสองคนนั้นไม่ได้ แถมยังทำให้พวกมันกลับมาเล่นงานข้าอีก ให้อภัยข้าด้วยเถอะเจ้าค่ะนายหญิง ข้าผิดไปแล้ว พระมเหสีใหญ่ ออกโรงซะขนาดนั้น ข้าคงทำอะไรได้ยากแล้วล่ะ ข้าต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ข้าต้องไปดูแลฝ่าบาทด้วยตัวเอง ที่เหลือเจ้าก็จัดการให้เรียบร้อยซะล่ะ เจ้าค่ะนายหญิงข้าจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ <laughs> ถึงฮ่องเต้จะยังคงเสียใจอยู่ ขอแค่มีสิ่งนั้น อีกไม่นานก็ดีขึ้นเอง ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เราออกมานานแล้วนะเจ้าคะ นายหญิงกลับก่อนเถิดเจ้าค่ะ หากองค์ชายกลับมา พบว่านายหญิงไม่อยู่ข้าจะรับผิดชอบอย่างไรแล้วเจ้าคะ ช่วงนี้ข้ารู้สึกหนักตัวหงุดหงิดง่ายขอแค่ออกมาเดินเล่นข้างนอกก็พอแล้ว ว่าอย่างไรนะเจ้าคะนายหญิงไม่สบายตัว เพราะกำลังตั้งครรภ์ยิ่งต้องพักอยู่ในตำหนักนะเจ้าคะ อะ ขออภัยด้วย ข้ามัวแต่คุย จึงไม่ได้มองทางเลยชนเจ้าจนได้ ไม่เป็นไรหรอกแม่นาง ข้ากลับรู้สึกผิดที่สาวสวยอย่างเจ้าต้องมาขออภัยข้า ขอทราบชื่อของเจ้าได้หรือไม่ เราจะเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ กล้าดียังไงมายุ่งกับนายหญิงของข้า ระวังข้าจะแจ้งความจับเจ้านะ อย่าเสียมารยาทเลย ขอบคุณที่ชอบใจข้า แต่ข้าแต่งงานแล้วไม่ควรพูดคุยกับชายแปลกหน้า หวังว่าท่านจะเข้าใจ แต่งงานแล้วหรือ ไม่แปลกเลยที่รูปร่างเพรียวผอมอย่างเจ้า รอยย่ำเท้าถึงดูหนัก น่ากำลังจะตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหมะ รีบกลับเถอะเจ้าค่ะนายหญิง รีบไปจากเขาเถอะเจ้าค่ะ อืม ข้าขอตัวกลับก่อนละ เขาว่ากันว่า หญิงงามชายใดหมายปอง น่าเสียดายที่ความงามนั้นไม่ได้เป็นของข้า เจ้าไม่คิดหรือว่านั่นคือการท้าทายน่ะ พูดดีนี่ ไม่มีอะไรที่ข้าอยากได้ แล้วจะไม่ได้นี่หว่า นายหญิงเอาชายสามกลับมาแล้วเจ้าค่ะ พวกเจ้าออกไปกันเถอะ เจ้าค่ะนายหญิง ท่านแม่ พอข้าได้ข่าวแล้วก็รีบมาเลย เกิดอะไรขึ้นกับน้องหก ท่านพ่อเป็นอย่างไรบ้าง อย่าเพิ่งร้อนใจไป เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ดูท่านพ่อของเจ้าก่อนเถอะ องค์ชายหกจากไปแล้ว ทำไมท่านพ่อถึงมีสภาพเช่นนี้ได้ หรือว่าท่านเสียใจจนตรอมใจน่ะ ท่านอ่อนเพลียน่ะ เพิ่งจะพักผ่อนไป หากท่านฟื้นคงลืมเรื่องเศร้าไปได้ ข้าไม่เข้าใจขอรับท่านแม่ เจ้าไม่ต้องรู้หรอก แม่แค่คิดว่าเมื่อไหร่อาเฉินของแม่จะได้ครองบัลลังก์เสียที เพื่อวันนั้น แม่ทำได้ทุกอย่าง ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้าเป็นบ่าวคนสนิทของนายหญิงอันผินเจ้าค่ะ ข้ามาถามข่าวคราวของทั้งสองท่าน คนของอันผินเองหรือ มีอะไรก็เข้ามาคุยข้างในเถอะ เจ้าค่ะองค์หญิง วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นตั้งมากมาย เจ้าคงเหนื่อยไม่น้อย มีอะไรให้ข้าช่วยก็บอกได้ อย่าเสียใจไปนะ อืม ข้าจะเชื่อเจ้า อันผินให้เจ้ามาหาข้าตอนนี้ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า เหมือนแม่นางรู้มาก่อนเลยเจ้าค่ะ เป็นเช่นนั้นจริงๆ เรื่องพระสนมหลิวเจ้าค่ะ แม่นางกังวลเรื่องนี้ วันนี้องค์ชายสามเข้าวังได้ยินว่าตอนนี้อยู่กับฮ่องเต้ รอท่านฟื้น แม่นางบอกว่า เรื่องดูไม่ชอบมาพากลเจ้าค่ะ จริงๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ หากจากนางทำอะไรผิด ยังไงความจริงก็ต้องปรากฏอยู่แล้ว วันนี้ข้าไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ แต่ข้าเดาได้ว่า นางกับเหอเหลียนเฉิน สองแม่ลูกนั่นต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆ ไม่ว่าข้าจะเป็นอาชีหรือเลิ่งหลี่ พวกนั้นก็อยากให้ข้าตายทั้งนั้น หากเป็นเช่นนั้น คนที่ตายไปแล้วอย่างข้าจะทำให้พวกเขาเข้ารับโทษในคุกให้ได้ เจ้ากลับไปบอกนางเถิด ว่าข้าจะจัดการเรื่องสนมหลิวเอง เพเพคะ สายตาของแม่นางเหยียนช่างน่ากลัวยิ่งนัก ถ้าเช่นนั้น ฝากแม่นางด้วยนะเจ้าคะ แม่นาง ข้าจะรอข่าวนะเจ้าคะ ข้าเห็นเจ้าเข้ามาตอนกลางวันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า องค์ชายขณะนี้ในวังมีปัญหามากมายนัก นางสนมคนนั้นพาองค์ชายสามลูกชายของตนมาวางอำนาจ เราไม่จัดการไม่ได้นะเจ้าคะ นางขังผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายแม่นางเสวี่ยไว้ในวัง ทำให้ฝ่าบาทท่านไล่ตะเพิดบ่าวไพร่ทุกคน ข้าสงสัยว่า นางน่าจะพกของต้องห้ามบางอย่างติดตัวไว้ แต่นางไม่ยอมให้เข้าใกล้เลย ข้าก็เลยหาวิธีสืบความจริงไม่ได้เจ้าค่ะ ข้าเคยเห็นผู้หญิงคนนั้นผ่านๆ คิ้วกับตาคล้ายท่านแม่มาก นางไม่ให้เข้าใกล้ ข้าพอจะนึกท่าทีของท่านพ่อออก นางมีของต้องห้ามจริงๆ เรื่องสำคัญขนาดนี้ เหตุใดถึงเพิ่งมาบอกล่ะ เออ ข้าส่งข่าวเรื่อยๆนะเพคะ แต่เพียงท่านไม่ตอบกลับมา ว่าอย่างไรนะ ฝ่าบาทรักษาตัวอยู่ ไม่สะดวกให้เข้าเฝ้า เกรงว่าแผนของข้าจะเสียเวลา วันนี้มีเรื่องสนุกๆเรื่องนึงด้วย อยากจะรบกวนเวลาเล่าสักนิดหน่อย อืม อยากรู้จริงๆ ฮ่า คนเมืองเหยียนมีตั้งมากมาย แต่ข้าชอบใจอยู่คนหนึ่ง ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ท่านจะให้ข้าไปเฝ้าไข้หรือเจ้าคะ เออ หลังจากที่นางไป ข้าไม่ได้เข้ายุ่งเกี่ยวอะไรเลยสักนิด แต่กลับต้องทนกับสายตาเย็นชาของคนในวัง เพื่อปกป้องฮ่องเต้ ไม่ว่าจะอย่างไรท่านต้องสืบมาให้ได้ หาวิธีเปิดโปงความผิดของนาง ในเมื่อท่านสงสัยในตัวนาง แทนที่รออย่างสูญเปล่า สู้สืบหาความจริงเสียยังจะดีกว่า แม่นางพูดถูก หากไม่ใช่ว่าได้ตำแหน่ง ก็คงเป็นข้าที่อยู่ตรงนั้น นางไม่มีทางไล่ข้าต่อหน้าฝ่าบาทได้เช่นกัน ใช่ ถึงตอนนั้นระวังให้ดี ว่านางเอาอะไรให้ฮ่องเต้กินบ้าง เราอาจจะเจอบางอย่างในนั้นก็ได้ สนมเสวี่ย ใช่เจ้าหรือไม่ ข้าหงหลวนมาเฝ้าไข้ฝ่าบาท ตามคำสั่งพระสนมเพคะ เจ้าไม่ใช่พระสนมเสวี่ยเหรอ โลกนี้มีคนหน้าเหมือนกันขนาดนี้เลยหรือ ทูลฝ่าบาท ข้าเฝ้าไข้คนเดียวเกรงว่าจะดูแลไม่ทั่วถึงจึงให้นางบ่าวมาช่วยเพคะ อีกอย่างเมื่อวานอาเฉินมาเยี่ยมท่าน เขาเป็นห่วงมาก ข้าบอกให้กลับตำหนักก็ไม่ยอม ถ้าไม่ได้กลับไปแล้วตอนนี้พักอยู่ที่ไหนเสียล่ะ อาเฉินเอาแต่ถามเรื่องท่านตลอดเลยเพคะ ข้าละลำบากใจกับลูกคนนี้จริงๆ เสด็จพ่อ เมื่อคืนในวังเกิดเรื่องใหญ่ เสด็จพ่อเป็นลมไปอีกแล้วลูกเป็นห่วงยิ่งนัก แต่ลูกไม่คล่องแคล่วเหมือนท่านแม่ ดูแลท่านไม่ได้ ได้แต่ถามไถ่เช่นนี้ ท่านพ่อฟื้นแล้ว ข้าก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกพะยะค่ะ เอาล่ะ เจ้าเป็นห่วงข้าเช่นนี้ ท่านฟื้นแล้ว ให้อาเฉินกลับไปพักผ่อนดีกว่า กว่าจะกลับตำหนักก็อ่อนแรง พักที่นี่เสียก่อนสิ ทูลเสด็จพ่อตอนนี้ภรรยาของข้าตั้งครรภ์ข้าต้องไปดูแล อีกทั้งในตำหนักค่อนข้างยุ่ง ข้าจะทำตัวตามสบายเหมือนองค์ชายอื่นๆไม่ได้หรอกขอรับ ได้เห็นท่านอาการดีขึ้น ข้าก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว หากเป็นเช่นนั้น ข้าก็จะไม่รั้งเจ้าเอาไว้ ฝ่าบาทข้าขอไปส่งเขาแล้วเลยไปดูผ้านิดหน่อยนะเพคะ อืม กลับไปกันเถอะ ทูลลา ทูลลา ทำไมพระสนมต้องทิ้งข้าไว้เฝ้าไข้ฝ่าบาทคนเดียวด้วยนะ ช่างเถอะ ทำเหมือนที่นางบอก ทำดีกับฝ่าบาทแทนนาง แค่นี้ก็ได้กลับบ้านเสียที เจ้าชื่อหงหลวนสินะ เข้ามาใกล้ๆข้าหน่อย ให้ข้ามองเจ้าหน่อยสิ เพคะ อะ ฝ่าบาทจะทำอะไรเพคะ ข้าล่ะนับถือแผนการของท่านแม่จริงๆ อีกไม่นาน ท่านพ่อต้องเห็นเราในสายตาบ้าง ช่วงนี้หากเจ้าว่างก็มานั่งเล่นในวัง ทำตัวดีๆให้ท่านพ่อเห็นซะ เอ๊ะ พระสนม ข้ามาถามข่าวเรื่องฮ่องเต้น่ะเพคะ
ตอนแรกจะหั่นตอนเป็นสองใช่ไหม แต่ตอนนี้คิดใหม่จะหั่นตอนเป็นสาม ก็เลยจะเหลืออีกสองคลิปนะคะ ก็จะได้ดูอีกแค่สองคลิปก็จะจบแล้วนะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย